มืดเนาะ เออ มันยังไงกันเนี่ย วิวแถวนี้คงจะมองไม่เห็นอะเนาะ เห็นปะมันมืด อ่ะ เมื่อกี้นะไปสะพานใหญ่มา เจอของใหญ่จริงๆว่ะ เฮ้ย
เอ้า มาได้ไงเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะ อ้าวทำอะไรอยู่เนี่ย
ต้มปลาสาก
อ๋อเหรอกำลังบอกท่านผู้ชมอยู่นะเมื่อกี้เราไปไหนมา
ไปสะพานครับไปสะพานสะพานเหล็กครับ
เมื่อกี้ไปสะพานมานะ ได้ได้พี่สากมาตัวสองโลกว่าจ้ะ
ลอก
แร่แดงหมดแล้ว
ลอกลอกแตกเลย
อ่านี่นะ สภาพนะครับ มันเป็นแบบนี้นะครับ
เป็นอเวนเจอร์ครับอยู่บนเขากินบนดินนอนกลางทรายครับ
เราเป็นอเวนเจอร์ครับนี่นะสภาพห้อง
ครับ เบ็ดยังนอน เบ็ดยังนอนกองเลยเบ็ดแตก
เป็นแบบนี้ นี่ สภาพเบ็ด ลอกแตกนะครับ อ่า แล้วเบ็ดแม่งก็หักสองท่อนนะ ก็เปล่าหรอก มันต่อนะ อ่ะ นี่ครับ ไอ้นี่ก็ขโมยของเขามาอีกเหมือนกันแหละ อันที่หมุนตัวเองจริงๆอ่ะ ไม่รู้หายไปไหน เยอะอยู่ดีเฮียหายเฉยเลย
ถ้าคุณมาถ้าคุณมาตกแถวนี้นะครับ
อ่ะ แนะนำครับ
กระบี่กระกระบี่ครับ
ไปกระบี่เถอะครับ รอกว่าจะได้นี่ห้าชั่วโมงนะ
สุดยอดครับบอกตรงๆ
เอ้ย เข็นอะไรมาเนี่ย
ปลาต้มปลาต้มปลา
มาต้มปลานะ
ต้มปลารถเข็นรถเข็น
เขามาเที่ยวกันเขากินของแพงกันนะ ของกูกินอะไรกัน มาม่า
มาม่าครับกับปลาครับ
มาม่าปลาสดๆนะ
ปลาหมึกด้วย
มีปลาหมึกอีกจ้ะโอ้ยรสชาตินี่อร่อยจริงๆเลยนะ
ถ้ามาตก
จอร์จเขาบอก
ถ้ามาตกนี่จะตกใจ
นี
ปลานี่ใหญ่จริงครับ
่
ถึงกับอึ้งเหนือตกทีถึงกับพังงะเลยอะ
ว้าว
ถึงกับขาดได้เลยครับ
อันนี้นะ
อืมเอ้ยน้ำหยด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 
อือหืออุ้ยน้ำเดือด น้ำเดือด น้ำเดือด
ปลากระเด็นปลาว่าย
เดี๋ยว
โอเค
ปลายังไม่ตาย เดี๋ยวปลา เดี๋ยวปลา เอ้ย เดี๋ยวปลากระปลากระตุก
จะกินข้าวกันนะเจอกัน
แล้วเจอกันนะ บ๊ายบายครับ